ท่านใดยังไม่ลงทะเบียนนะฮะก็สามารถมาลงได้นะฮะจะได้รู้ยอดนะจะได้รู้ยอด จะได้รู้ว่าทีมหญิงเท่าไหร่ทีมชายเท่าไหร่นะฮะในถึงเรียบร้อยแล้ว ประธานขึ้นแทบ พิการ
หน้าดำเลย
ใช่ และที่สำคัญค่ะพี่เจี๊ยบ
ว่า
วันนี้ คือดีใจที่สุดคือตับเราไม่มีแอลกอฮอล์
ถูกต้องนะ
ค่ะปลอดแอลกอฮอล์ด้วย
โอ้ยดูถ้วยรางวัล
เขาหวังมาเอาถ้วย ของพื้นที่แห่งนี้ให้นะฮะ
มชนะครับที่จะกล่าวรายงานนะครับ
เล่าครั้งที่หนึ่ง ขอขอบคุณท่านที่เสียสละเวลามีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองท้องถิ่นในครั้งนี้ของในการจัดแข่งขันเป็นน้ำดื่มจากบริษัทโล การจัดการแข่งขันกีฬาเปตองในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมความสามัคคีที่ดี เกิดความสามัคคี เกิดศีลเกิดสมาธิซึ่งการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน เพื่อจะเป็นการประสานงานและประสานความคิดระหว่างกันในอนาคตข้างหน้า ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานต่อไป และยังมีการส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬา เสริมสร้างสุขภาพแรงและภาพสัมพันธ์ ชิงถ้วย คุณวรวุฒิพงษ์วิยพานุ
สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มช. ท่านผู้นำ ท้องถิ่น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมชอบคำหลังนี้นะฮะศีลสมาธิปัญญา อันนี้คือหัวใจของพุทธศาสนา นะถ้าทุกคนสามารถที่มีศีลมีสมาธิเกิดปัญญาสมาธิโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ ช่วงของวันปีใหม่ มีจัดกิจกรรมเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ครับช่วงนี้เนี่ยมีคนตายบนท้องถนน วันละประมาณ30 คน
ดินเชิญนะฮะ นี่คือ เจตนารมณ์นะครับนะเลยลูกนี้นะ ลูกครับ นี่ นะลูกนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ
12นะฮะสนาม12
สนาม 13 นะคะ หลวงปู่ม่วง1กับต้นคูณนะคะ สนาม3อันนี้ทีม10ม่วง 12 เจอพ่อลูกค่ะ สนาม 15 หลวงปู่ม่วง 12 เจอพ่อลูกค่ะ ปู่ม่วง 3 เจอน้องเตี้ยค่ะ สนามที่ 20 หลวงปู่ม่วง 12 ใช่เหรอ 12 นะคะ เจอกับดอนขมิ้นค่ะ สนามที่ 20
ไว้เดี๋ยวชนะเหรอฮะ
ไหวเหนียวชนะค่ะ เกม 1 ได้ 3 เกม 2 ได้ 6
ไหนบอกว่าเหนียว
ก็เหนียวไงอปมช.